มันเป็นผลพ่วงจาก การเมืองนักการเมืองเก่าๆเอาเงินมาล่อเฮานะ คือเอาเงินมาล่อเนี่ย เขาได้เฮาได้เงินเขาก็ต้องเลือกเขาเป็นเขาเจ้าเอิ้นจั่งใดล่ะเป็นบุญคุณต่อกันเนาะแม่นบ่ ผู้เฒ่าสมัยเก่าว่าเป็นบุญคุณต่อกันเอาเงินเขามาต้องเรียกเขาตัวกันบ่เรียกมันสิเป็นบาปเป็นกรรมจังซี่นะแต่ว่า ผู้ เป็นคณะกรรมการเลือกตั้งภายในหมู่บ้านก็สิเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุดล่ะปลอดภัยจากการทุจริต
คำบอกเล่าจากผู้นำหมู่บ้าน บ้านหนองตูม ตำบลหนองตูม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ที่ชาวบ้านจะได้ยิน ได้ฟังจากผู้ใหญ่บ้าน ทั้งผ่านเสียงตามสายหอกระจายข่าว และคำบอกเล่าของผู้นำชุมชน ซึ่งเป็นการปลูกฝังค่านิยมให้แก่ชาวบ้านภายในชุมชน ที่จะไม่ยอมรับการทุจริตในทุกรูปแบบ ถือว่าได้เกิดผลในทางที่ดี มีประชาชนตอบรับ และนำไปขยายผลพูดคุยกัน รวมทั้งนำไปอบรมให้แก่ลูกหลาน ซึ่งการปลูกฝังค่านิยมต่อต้านการทุจริต ต้องเริ่มจากตัวเราเอง ในเวทีการพูดคุยต่างๆ ของชาวบ้าน ได้มีการพูดคุย หาแนวทางต่อต้านการทุจริต และนำแนวทางต่างๆนั้นไปปฏิบัติ ซึ่งถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีไปสู่ชุมชนอื่นๆ เพื่อสร้างสังคมต่อต้านการทุจริตต่อไป